بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับค่ำคืนนี้นะฮะพี่น้อง เอ่อก็ได้มาเจอกันอีกนะครับอย่างที่ พี่มัดบอกนะครับว่าเราก็ขอมาอัพนะครับมาสายนิดนึงติดภารกิจนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ยัง ฮาวาดอยู่ไหนฮาวาดอยู่ไหน อ่าเดี๋ยวฮาวาดมานะครับอินชาอัลลอฮ์นะ ก็เราก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับด้วยกับ คำสัญญาและครับคำบอกเล่าของเรานะครับว่าคืนนี้ เราจะเล่านะครับเรื่องราวของซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งคืนนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นซอฮาบะห์ชื่ออะไรและท่านไหนแต่เป็นซอฮาบะห์ที่ประสบกับเหตุการณ์นะครับพี่น้องเรื่องของเรื่อง ที่ผมจั่วหน้าหัวไว้เลยบอกว่า ริสกีเป็นของอัลลอฮ์ ซึ่งหัวข้อในค่ำคืนนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวเป็นบทเรียนนะว่าสิ่งที่ซอฮาบะห์ได้พบเจอเนี่ย นะในเรื่องของริสกีเนี่ยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยนะครับพี่น้องว่ามันมายังไงนะบทจะเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดง่ายได้ นะครับเราจะเริ่มกันนะครับสักครู่นะก็ขออนุญาตตอบสลามพี่น้องนะครับว่าอะลัยกุมุสสลามรอมตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์พี่น้องอีกครั้งนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นาซิดนะครับภาคภูมิมาแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนพี่น้องที่ยังไม่หลับไม่นอนนะ <laughs> จะหลับแล้วพี่มัด นะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับเอาโอเคนะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวได้ฟังร่วมกันนะพี่น้องพร้อมหรือยังครับช่วยพิมพ์คำว่าพร้อมหน่อยนะครับเราก็จะเริ่มเล่าเรื่องราวเลยพี่ว่านะ
ใช่ครับ
อ่าเริ่มเล่าเรื่องราวนะครับค่ำคืนนี้ซอฮาบะห์ในเรื่องของปัจจัยยังชีพ เรื่องของริสกีนะครับเราอย่ากลัวนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นเรื่องปลอบใจเป็นเรื่องที่จะให้กำลังใจ ทั้งตัวผมและตัวพี่น้องทั้งหมดได้อย่างดีงามประกอบกับเหตุการณ์นะโควิดอะไรต่างๆอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เอ่อเป็นบทเรียนกันนะครับพี่น้องโอเคนะ เอ่อพี่ใครครับเนี่ยพระกพลนะพระกพลพร้อมนะพร้อมค่ะนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ โอเคติดตามมาจากตลอดขอบคุณมากอ่ะ พร้อมนะครับคืนนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะอินชาอัลลอฮ์เรื่องราวค่ำคืนนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลละห์วะบะอ์ นะครับพี่น้องก็ ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้ง ค่ำคืนนี้ เรื่องเล่าของซอฮาบะห์เราจะพูดคุยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับประกอบกับซอฮาบะห์ของท่าน เกิดเหตุการณ์ ที่เราไม่คาดคิดนะครับและประกอบกับการช่วยเหลือของอัลลอฮ์เนี่ยบทมันจะมาเราคิดไม่ถึงเสมอนะครับพี่น้อง เราย้อนไปนะครับพี่น้องหลังจากสงครามอัลอาฮซาบนะสงครามอาฮซาบหรือสงครามพันธมิตรนะครับพี่น้องที่บรรดามุชริกีนมักกะห์ นะครับร่วมมือกับพันธมิตรของเขาในการโจมตีอิสลามนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือให้ความสำเร็จให้ชัยชนะแก่บรรดามุสลิมีนหมดเลยนะครับด้วยกับอัลลอฮฺส่งทหารของอัลลอฮฺลงมาช่วย มีลมพายุอะไรต่างๆบ้างช่วยกองทัพบรรดาอิสลามให้ได้รับชัยชนะ หลังจากเหตุการณ์สงครามอัลอาซาบ ท่านนบีเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีความคิดว่าจะต้องตั้ง หน่วยกองรบขึ้นนะครับพี่น้องเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเตรียมรับมือตลอดจนพร้อมเพื่อที่จะปกป้อง ประชาชาติอิสลามในอุมมะอิสลามเอาไว้และเป็นหน่วยลาดตระเวนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครั้งนั้นพี่น้องครับนี่คือความฉลาดของวีรบุรุษที่ชื่อว่านบีมุฮัมมัดนะครับศาสดาของอิสลามศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีจึงตั้งกองทัพขึ้นเขาเรียกกองทัพย่อยหรือภาษาอาหรับเราเรียกว่าซารอยา ซารอยาคือกองทัพที่ออกไปรบโดยที่ท่านนบีไม่ได้ไปด้วย นะครับพี่น้องท่านนบีให้ซอฮาบะห์ไปอย่างเดียว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ออกไปด้วยในสงครามครั้งนี้ในกองทัพครั้งนี้ ซารอยาครั้งหนึ่งที่ท่านนบีตั้งกองทัพย่อยนะเรียกภาษาง่ายๆกองทัพย่อยนะ ที่ท่านนบีตั้งขึ้น นะครับก็คือ ครั้งนั้นท่านนบีตั้ง ซอฮาบะห์สามร้อยคนพี่น้องนะสามร้อยท่าน นะครับตั้งซอฮาบะห์สามร้อยท่านขึ้นมาในหน่วยรบวันนั้น โดยให้ หัวหน้าหรืออามีรเนี่ย ก็คือท่านอบูอุบัยดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะท่านอบูอุบัยดะห์ ได้เป็นแม่ทัพครั้งนั้นนะครับพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งเป็นแม่ทัพเอาไว้นะ นะจนครั้งนั้นเมื่อท่านนบีตั้งแล้วก็มีคำสั่งนะครับท่านนบีสั่งให้กองทัพของอบูอุบัยดะห์เนี่ยนะครับพี่น้อง เดินทางออกไปในที่ที่หนึ่งเพื่อเตรียมรับ และทำการต่อสู้กับมุชริกีนมักกะห์นะครับพี่น้องตอนนั้น และท่านนบีเมื่อตั้งจัดเตรียมกองทัพเสร็จเนี่ย จัดเตรียมกองทัพเสร็จเนี่ยท่านนบีก็เตรียมเสบียงให้เพื่อที่จะให้ท่านอบูอุบัยดะห์ ซอฮาบะห์ของท่าน นะครับพี่น้องและกองทัพเนี่ย นะนำทัพและก็มีอาหารกินในขณะที่ออกไปรบ ตอนนั้นกำลังของอิสลามมีน้อย ทรัพยากรสมบัติก็มีน้อย สุดท้ายท่านนบีก็เลยเตรียมอินทผลัมนะครับพี่น้องให้กับท่านอบูอุบัยดะห์ เพื่อจะแจกบรรดาทหารกองรบของอิสลามจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยคน ท่านอบูอุบัยดะห์จึงรับอินทผลัมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องในการเดินทางคุมกองทัพครั้งนี้ไปยังที่นะครับที่บริเวณที่ท่านนบีใช้ให้ไป ซึ่งบริเวณนั้นเป้าหมายก็คือติดชายฝั่งทะเลเลยนะฮะ เมื่อท่านอบูอุบัยดะห์เดินทางออกไปพี่น้องท่านอบูอุบัยดะห์จึงแจกทรัพย์เสบียงเนี่ยทรัพย์แจกอาหารเนี่ยนะครับให้คนในกองทัพท่านสามร้อยคนด้วยกับอินทผลัมวันละหนึ่งกำมือดูนะบรรดาซอฮาบะห์นะครับพี่น้องออกไปต่อสู้ มีเสบียงติดตัวไปใช้รับประทานเนี่ยเพียงแค่อินทผลัมแค่นั้นเอง ท่านอบูอุบัยดะห์แจกทุกวันพี่น้องสามร้อยคนบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในกองทัพสามร้อยคนอินทผลัมคนละหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือ อาหรับในพี่น้องซอฮาบะห์ กินอินทผลัมแล้วก็กินน้ำ จนใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นพี่น้องหลายวันนะ เมื่อใช้ชีวิตหลายวันหลายอาทิตย์ไปเรื่อยๆเนี่ย อาหารหรืออินทผลัมมันก็เริ่มร่อยหลอลงไป นะครับจนกระทั่ง ท่านอบูอุบัยดะห์จึงมีคำสั่งให้เอาอินทผลัมที่อยู่ที่ตัวทั้งหมดเอามารวมกันใครมีอินทผลัมมากเท่าใดจงเอาอินทผลัมที่มีอยู่ที่ตัวเอามารวมกันให้หมดแล้วก็ แจกกันอีกพี่น้องจำนวนลดลงเรื่อยๆจากกำมือพี่น้องครับก็ลดปริมาณลง แต่ซอฮาบะห์ของท่านนบียังมีความซอบัตอดทนพี่น้องอดทนมาก อดทนชนิดที่ว่า ระยะเวลาอาหารเริ่มล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ ระยะเวลาเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องอาหารล่อยหลอลงร่อยหลอลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายท่านอบูอุบัยดะห์ผู้เป็นอามิรแม่ทัพเนี่ย จึงมีคำสั่งออกมาว่าให้วันเราเนี่ย แจกอินทผลัมให้บรรดาซอฮาบะห์และตัวท่านอามีรุลมุมิน ท่านอบูอุบัยดะห์ด้วยเป็นคนละหนึ่งเม็ดเพียงเท่านั้นแสดงว่ากองทัพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นำโดยท่านอบูอุบัยดะห์ครั้งนี้ มีเสบียงในการเลี้ยงอาหารในการกินอาหารในการ ดำรงชีพอินทผลัมหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งคน พี่น้องหนึ่งคนได้อินทผลัมหนึ่งเม็ดและใช้กินทั้งวันพี่น้องซอฮาบะห์จะทำยังไงครับ อินทผลัมหนึ่งเม็ดไม่สามารถให้ความอิ่มได้ท่านอบูอุบัยดะห์จึงมีคำสั่งว่า อย่าเคี้ยว อย่ากลืนแต่ให้ใช้ดูดอินทผลัมเอาให้ดูดความหวานจากอินทผลัมและก็ดื่มน้ำตามให้มากๆเพื่อที่ซอฮาบะห์จะได้อิ่มท้อง พี่น้องดูซอฮาบะห์ลำบากขนาดนี้พี่น้องในการทำงานศาสนาของบรรดาซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ลำบากในการดำรงไว้ซึ่งคำสั่งของอัลลอฮ์และของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์มีความเหนื่อยยากในการเอาศาสนาให้มาถึงเราในยุคสุดท้ายแต่วันนี้ ประชาชาติในปัจจุบันเนี่ยแสดงความต่ำต้อยและความ เขาเรียกว่าความไม่น่าความไม่ละอายออกมาเราทำเล่นๆกับศาสนาพี่น้อง พี่น้องดูซอฮาบะห์กว่าจะมาถึงจุดนี้เขาลำบากขนาดนั้นกินอินทผลัมวันละหนึ่งเม็ดพี่น้องครับ แต่ไม่มีซอฮาบะห์คนไหนบ่นเลยไม่มีซอฮาบะห์คนไหนบอกว่าฉันจะไม่เอาแล้วฉันจะกลับบ้านไม่มีซอฮาบะห์แม้แต่คนเดียว ซอฮาบะห์จึงได้อินทผลัมมาคนละหนึ่งเม็ดแล้วก็ดูดความหวานจากอินทผลัมแล้วก็ดื่มน้ำตามพี่น้องครับ ดื่มน้ำตามดื่มน้ำตามดื่มน้ำตามจนซอฮาบะห์ร่างกายอ่อนแอมากหมดแรง ไม่ไหวแล้วว่าเราจะทำยังไงนะครับเราไม่มีแรงเรากินอินทผลัมกับน้ำอย่างเดียวเราไม่มีแรงไม่มีพลังอีกต่อไปแล้ว ซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นจึงตะโกนและบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าเราไม่อดแล้ว เราไม่อดอีกแล้วเราจะไม่ต้องกินอินทผลัมอย่างเดียวแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยฉันเจอต้นไม้ต้นหนึ่งเขาเรียกต้นคอบัตคอบัตเนี่ยพี่น้องใบของมันจะเป็นใบหยาบๆและใบของมันเนี่ยพวกอูฐนะพี่น้องมันอูฐจะกินใบพวกนี้เป็นอาหารซอฮาบะห์เห็นอย่างนั้นจึงบอกว่าเราได้มีใบไม้นี่เป็นอาหารแล้วซอฮาบะห์ก็ดีใจมากพี่น้องไปเอาใบไม้มากินเป็นอาหาร ดูความลำบากของซอฮาบะห์ในการเอาศาสนามาให้พวกเรา ซอฮาบะห์เด็ดใบไม้พี่น้องและความแข็งของมันมันกินไม่ได้ ซอฮาบะห์จึงเอามาแช่น้ำ ซอฮาบะห์เอาใบคอบัตมาแช่น้ำให้มันนิ่มแล้วก็เคี้ยวพี่น้องแล้วก็กินน้ำตามซอฮาบะห์บางคนนะครับพี่น้องเอาใบคอบัต มาผสมในน้ำแล้วก็ดื่ม ดังนั้น ซอฮาบะห์แต่ละคนจึงกินใบคอบัตใบไม้อยู่ตลอดเมื่อกินใบไม้ตลอดพี่น้อง นะ มีบุรุษคนหนึ่ง พี่น้อง ชื่อท่าน กอยส์บินซะอัดเนี่ยนะ ก็เกิดความสงสารซอฮาบะห์ด้วยกันว่าเราจะอยู่กินอินทผลัมกับกินใบไม้อย่างนี้ตลอดเราไม่ไหวแน่ ซอฮาบะห์บอกว่าเราอดทนได้ในความหิวโหยเราอดทนได้ แต่เรากลัวอย่างเดียวว่าเวลาเจอข้าศึกมาเนี่ยเราจะไม่มีแรงสู้ เพราะเราไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินอะไรเลย ท่านกอยส์ นะครับพี่น้องจึงมีความคิดอยากจะช่วยเหลือซอฮาบะห์จึงรับอาสาออกไปหาอูฐพี่น้องซื้อสัตว์ซื้อพาหนะปศุสัตว์เนี่ยพี่น้องมาเชือดเพื่อให้ซอฮาบะห์กิน แต่ท่านอบูอุบัยดะห์คำสั่งว่า ไม่ให้ทำแบบนั้น เพราะถ้าซื้อสัตว์มาเชือดเราจะไม่มีเงินจ่ายให้เขาพี่น้องดูนะฮะ ซอฮาบะห์ได้รับความลำบาก เอาอิสลามออกไปสู่ประชาชนเอาอิสลามออกไปสู่ทั่วโลก ซอฮาบะห์มีอาหารกินในระหว่างเดินทางเพียงอินทผลัมวันละหนึ่งเม็ด ซอฮาบะห์ใช้ดูดไม่สามารถจะกินได้เพราะถ้ากินนั่นคือหมดอาหารในวันนั้น ซอฮาบะห์ดูดอินทผลัมแล้วก็กินน้ำอัดตามพี่น้องหลังจากนั้นซอฮาบะห์กินใบไม้ กินใบไม้กินอินทผลัมกินใบไม้กินอินทผลัมอดทนพี่น้องครับซอบัตมาก ผมอยากจะถามตัวผมและตัวพี่น้องวันนี้ว่า เราบอกว่าเราเจอเหตุการณ์โควิดกระทบเศรษฐกิจ เราเจอว่าเราเจอธุรกิจเราวันนี้ล้มเหลวล้มละลายอะไรต่างๆพี่น้องวันนี้เราเปิดตู้กับข้าวเราเปิดตู้เย็นเรายังเจอข้าวสารเรายังเจอไข่เรายังเจออาหารที่สามารถมาหุงมากินได้ เรายังไม่ถึงขนาดกินใบไม้เหมือนซอฮาบะห์นะครับพี่น้อง เรายังไม่ถึงขนาดดูดอินทผลัมกินแทนอาหารเหมือนซอฮาบะห์เรายังไม่ถึงขนาดที่จะว่าในบ้านไม่มีอะไรเหลือเลยเหมือนกับซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ไม่มีอะไรเหลือแต่ซอฮาบะห์อดทนซอฮาบะห์ไม่มีอาหารเลยแต่ซอฮาบะห์อดทนซอฮาบะห์ไม่มีอะไรกินเลยแต่ซอฮาบะห์ยึดมั่นอย่างเดียวว่าฉันต้องเอาอิสลามไปสู่ทั่วโลกให้ได้นี่คือซอฮาบะห์นบีพี่น้องแตกต่างจากผมแตกต่างจากท่าน วันนี้เราคิดแค่ว่าเราจะทำยังไงให้เรายิ่งใหญ่ เราจะทำยังไงให้เรารอดเราจะทำยังไงให้เรามีกินเราจะทำยังไงให้เรามีสตังค์ เราไม่พูดเราไม่ชัดเจนเราไม่เคยแตะต้องเลยว่านะครับพี่น้องว่า ไอ้สิ่งตรงนั้นน่ะ เรื่องราวของอิสลามเรื่องราวของศาสนามันจะไปไกลแค่ไหนมันจะไปยังไงเราไม่เคยคิดเราคิดแค่ว่า ฉันต้องอิ่มอย่างเดียวแต่ซอฮาบะห์เกิดมาเพื่อหิวเลยพี่น้องสุดท้าย ด้วยความซอฮาบะห์อดทนด้วยความพยายามด้วยความมุญาดะห์ซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ไม่มีอะไรแล้วพี่น้องสุดท้าย ดุนยาหมด นะครับพี่น้องสุดท้ายดุนยาหมดแต่เขายังอดทน บอกผู้นำบอกหัวหน้าเขาอย่างเดียวว่าเรากลัวว่าเราจะไม่มีแรงเวลาพบกับศัตรูเรา แต่ท่านอบูอุบัยดะห์ก็ทำตัวไม่ถูกพี่น้องไม่รู้ว่า จะช่วยเหลือกับบรรดาญะมาอะห์ลูกญะมาอะห์เขายังไง จะเอาอาหารมาจากที่ไหนจะเอาอะไรมายังไงอบูอุบัยดะห์เป็นอามีรแล้วก็เครียดมากไม่รู้จะเอาอาหารมายังไง เช้าวันหนึ่งพี่น้องครับ ขณะที่ท่านอบูอุบัยดะห์เป็นอิหม่ามนำละหมาด ริมชายฝั่งเลยนะครับพี่น้องซอฮาบะห์ตั้งกองทัพตั้งฐานอยู่ที่นั่น ท่านละหมาดในเวลาซุบฮีตอนนั้น ซอฮาบะห์ก็ละหมาดตามหลังอบูอุบัยดะห์บินจะเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในสภาพที่หิวในสภาพที่ไม่มีอะไรกิน ในสภาพที่ไม่มีอะไรเลยมีใบไม้แล้วก็อินทผลัม มีใบไม้แล้วก็อินทผลัมอบูอุบัยดะห์เป็นอิหม่ามนำละหมาดในเช้าวันนั้นพี่น้องครับเมื่อละหมาดเสร็จ อาดะของซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ก็จะนั่งหลังละหมาดซุบฮีในการซิกรุลลอฮ์ในการอ่านอัซการ์ในการดุอาในการซิกเกตในการวิริตต่างๆขณะที่ซอฮาบะห์อ่านอยู่พี่น้องครับนะครับหลังจากละหมาดซุบฮีเสร็จนั่นเป็นเวลาเช้ามืดอยู่ ซอฮาบะห์นั่งซิกรุลลอฮ์ เมื่อนั่งซิกรุลลอฮ์อยู่เนี่ย ปรากฏว่า ก่อนที่อบูอุบัยดะห์ จะเสร็จละหมาด น้องจะออกลูก บรรดาซอฮาบะห์รวมถึงอบูอุบัยดะห์ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ประทานริสกีให้แก่พวกเขา ขอนุสเราะห์ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้แก่พวกเขาอบูอุบัยดะห์ละหมาดเสร็จซอฮาบะห์ละหมาดเสร็จ ซอฮาบะห์นั่งซิกรุลลอฮ์นั่งกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์นั่งขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง เมื่อซะดุอาอยู่และกำลังวีริตอยู่นั้น ปรากฏว่า ซอฮาบะห์คนหนึ่งตะโกนขึ้นพี่น้อง แล้วบอกกับผู้คนว่าพวกท่าน เห็นอะไรอย่างที่ฉันเห็นไหม สัญญาณขาดนะครับคลื่นน่าจะไม่ดีนะขอมาอัพจริงๆนะพี่น้องวันนี้นะ ซอฮาบะห์คนหนึ่งตะโกนพี่น้องบอกว่าพวกท่านเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม ซอฮาบะห์จึงหันไปดูที่ชายฝั่งพี่น้องปรากฏว่า เขาเห็นเหมือนกับภูเขาเล็กๆภูเขาหนึ่งพี่น้องติดอยู่ชายฝั่งทะเล นะครับพี่น้องในความมืดมันเป็นสีดำๆเนี่ย สูงขึ้นเหมือนกับภูเขาเลยนะพี่น้อง ซอฮาบะห์ตกใจมากว่ามันคือตัวอะไรแล้วว่ามันเป็นอะไรสีดำๆตรงนั้น บรรดาซอฮาบะห์จึงเดินไปที่วัตถุหรือกองพะเนินสีดำอันนี้ เมื่อซอฮาบะห์เห็นพี่น้อง ซอฮาบะห์อุทานเลยพี่น้องอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺผู้ยิ่งใหญ่ มันคือปลาวาฬชนิดหนึ่งพี่น้องครับซึ่งตัวใหญ่มาก ปลาวาฬตัวนี้ขึ้นมาเกยตื้น ตายพี่น้องและนอนอยู่ริมฝั่ง ซอฮาบะห์เห็นอย่างนั้นซอฮาบะห์ดีใจมากบอกนี่คือริสกีที่อัลลอฮ์ให้ ในขณะที่พวกเราหิวเราไม่มีอาหารอัลลอฮ์ให้ปลาเนี่ยขึ้นมาให้แก่บรรดามุสลิมได้รับประทาน พี่น้องซอฮาบะห์ดีใจมากความใหญ่ของปลาตัวนี้เนี่ยนะครับ นักวิชาการกล่าวว่า บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยปีนขึ้นไปบนหลังปลาวาฬตัวนี้แล้วเดินจากหางมาที่หัวจากข้างไปที่ข้างเดินไปเดินมาเนี่ยความใหญ่ของมันใหญ่มากๆซึ่งมันไม่ใช่ปลาวาฬที่ชนิดที่ว่าที่เราเห็นปกติมันใหญ่มากๆใหญ่ชนิดที่ว่าคนหลายๆคนขึ้นไปยืนบนตัวมันเนี่ยเดินไปมาไปมาได้เลย ซอฮาบะห์ดีใจมากพี่น้องดูนะว่า วะมัยยัตตักิลละ ยะจอัลละฮูมัครจะ และ ใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออกเขาเสมอ พี่น้อง เมื่อตรงนี้เนี่ยอยากให้พี่น้องมีกำลังใจ เราจะเจอเศรษฐกิจแบบไหนเราจะเจอโควิดยังไงพูดคำเดียวช่างมันไม่ต้องไปสนใจมัน วันนี้เรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เรามีอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่จะช่วยเหลือเราพี่น้อง ยกมือสิครับวันนี้เราลงทะเบียนน่ะ ขอคนละครึ่งบ้าง ไทยชนะบ้างเราชนะบ้างอาจจะชนะหรือไม่ชนะก็แล้วแต่ อาจจะได้อาจจะไม่ได้อาจจะสำเร็จอาจจะไม่สำเร็จลงแล้วลงอีกพี่น้องตื่นตีสามมาลงตาไอ้ ตีห้าตีสี่พี่น้องมาลงทะเบียนเนี่ย สุดท้ายบางทีไม่ได้สิทธิ์เต็มบ้างอะไรบ้างบอกช่างแม่งเลยช่างมันเลยไม่ต้องไปสนใจ วันนี้เนี่ย กดโทรศัพท์เพื่อขอเงินจากคนเนี่ยมันยาก แต่วันนี้ยกมือแล้วบอกอัลลอฮ์เนี่ยตอนไหนก็ได้พี่น้องอัลลอฮ์ให้แน่นอน แค่ยกมือแล้วขออัลลอฮ์ไม่ต้องใช้แบตไม่ต้องเสียค่าเน็ตไม่ต้องพึ่งสัญญาณโทรศัพท์ค่ายไหนๆทั้งสิ้นแค่เอามือประกบแล้วยกขึ้นแบบนี้แล้วบอกกับอัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ขอพระองค์ช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยในเรื่องริสกีปัจจัยยังชีพแค่นี้อัลลอฮ์ก็ช่วย แต่วันนี้มนุษย์ มันไปยึดติดในมัคลุกมากกว่ายึดติดอัลลอฮ์ มนุษย์มันไปหวังเงินจากคนมากกว่าหวังริสกีจากอัลลอฮ์มนุษย์มันหวังในสิ่งที่มีอยู่ที่มนุษย์มากกว่าหวังที่อัลลอฮ์จึงเจ็บปวดตลอดกาลพี่น้อง ขอกับมนุษย์สิทธิ์เต็มตลอดมีพี่น้องสิทธิ์ของท่าน เต็มแล้วหมดโควต้าในการขอมันมีแต่ยกมือกับอัลลอฮ์ไม่มีเต็มโควต้ามี หนึ่งพัน ล้านคนอัลลอฮ์ให้ หนึ่งพัน ล้านคนหมดเลย คนขอต่ออัลลอฮ์ถ้ามี ห้าพัน ล้านคน ห้าพัน ล้านคนอัลลอฮ์ให้หมดเลยพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์และมนุษย์จะไปหวังอะไรกับมนุษย์พี่น้องขอกับพระองค์สิ ขอเหมือนซอฮาบะห์ขอพี่น้องซอฮาบะห์จนตอกซอฮาบะห์ไม่มีอะไรกินเหลืออินทผลัมกับใบไม้ยกมือบอกกับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์อัลลอฮ์ส่งปลาตัวเบ้อเริ่มมาเลยพี่น้อง ตัวใหญ่มากใหญ่จนชนิดที่อุลามากล่าวว่าเหมือนกับภูเขา ลูกเล็กๆลูกหนึ่งเลยนะลูกเล็กๆลูกหนึ่งเลยพี่น้อง ซอฮาบะห์ดีใจมากอย่าลืมนะนี่คือริสกีปัจจัยยังชีพ อัลลอฮ์ฮุวะค็อยรุรรอซิกีนพระองค์คือผู้ให้ริสกีที่ดีที่สุดพี่น้อง เตือนตัวผมและเตือนตัวท่านมุมินน่ะ มันมันจะขึ้นสิทธิ์เต็มไม่เต็มไม่สนใจเรากับอัลลอฮ์ไม่มีเต็มตลอดนี่คือความประโยชน์และคุณค่าของมุสลิมพี่น้องเรามีอัลลอฮ์ในขณะที่พวกเขาไม่มีวะตัรจูนมินัลลอฮ์มาลายรจูนท่านหวังในสิ่งที่อัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้หวังขอต่ออัลลอฮ์พี่น้องบอกไปเลย นะไม่มีปัญหาอะไรที่อัลลอฮ์ช่วยไม่ได้ไม่มีริสกีอะไรที่อัลลอฮ์ให้ไม่ได้ขออย่างเดียวจริงใจแล้วจริงจังในการขออัลลอฮ์ให้แน่นอน พี่น้อง ซอฮาบะห์ดีใจมากแต่ตอนนั้นเนี่ยซอฮาบะห์ก็กลัวว่าเออจะกินได้ไหมปลามันตายอะไรต่างๆซึ่งฮุกกลมตอนนั้น อาจจะยังไม่มานะครับในเรื่องของอนุญาตฮาลาลในการเอ่ออะไรนะ ซากสัตว์ที่ตายเราเลยบอกว่า ซอฮาบะห์แต่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรเราอยู่ในสภาวะมุตตอรก็คือภาวะคับขันอนุญาตได้กินได้อบูอุบัยดะห์จึงสั่งกองทัพว่าให้เรากินได้เนื้อปลาวาฬอันนี้ ซอฮาบะห์ดีใจมากพี่น้องครับ ใหญ่ปลาวาฬใหญ่ขนาดไหน ซอฮาบะห์เนี่ย ตักกินเนื้อขวานเอาเนื้อพาเอาไขมันมันมากินมันมาทาตัวมากินอะไรต่างๆเป็นเดือนพี่น้องสามร้อยกว่าคน ทุกวันที่ซอฮาบะห์ดูปลาวาฬตัวนี้ทั้งที่ถูกบรรดามุสลิมสามร้อยกว่าคนกินทุกวันทุกวันเนี่ยเชื่อไหมว่าปลายังเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้ลดลงไปเลยเนื้อของมันยังเท่าเดิมเลยนี่คือความบารักัตในริสกีที่อัลลอฮ์ให้พี่น้องดูสิฮะ บทอัลลอฮ์จะให้ใครจะห้าม ริสกีถ้าอัลลอฮ์จะให้ตัวไหนหน้าหน้าไหนก็ยับยั้งไม่ได้แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้พี่น้องพยายามไม่ตายยังไงก็ไม่ได้ ใหญ่ขนาดไหนตรงขอบตาปลาวาฬเนี่ยนะครับพี่น้องในตัวนี้เนี่ยนะ ท่านอบูอุบัยดะห์ลองให้ผู้ชายเนี่ย พี่น้องประมาณสิบสามคนนั่งดูนั่งนั่งลงบริเวณรอบๆตาปลาเนี่ยนะพี่น้องปรากฏว่า นั่งไปแล้วเนี่ยที่ยังเหลืออีกสำหรับคนที่จะมานั่งได้นั่นคือตัวใหญ่มาก ซอฮาบะห์เห็นปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากอัตยาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้มาขนาดนี้มาชาอัลลอฮ์ สุดท้ายซอฮาบะห์กินพี่น้องกินจนหมด นะ กินปลาวาฬตัวนี้จนหมดเหลือแต่ซี่โครงเนี่ยก็เอามาให้อบูอุบัยดะห์ดูให้ดูซี่โครงปลาเนี่ยนะครับพี่น้อง ท่านอบูอุบัยดะห์เห็นอย่างนั้นก็ให้ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าท่านกอยส์บินซะอัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอยส์บินซะอัดเป็นซอฮาบะห์ที่ตัวสูงสุดในกองทัพพี่น้องสูงมากๆเมื่อตัวสูงเนี่ย ท่านอบูอุบัยดะห์จึงสั่งให้ท่านกอยส์เนี่ย ยก ยกซี่โครงปลาขึ้น ท่านกอยส์ก็ยกขึ้นไปน้องสูงมาก และเมื่อยกสูงเนี่ย ท่านซะอัดให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเดินลอดใต้ซี่โครงอันนี้พี่น้องนะพี่น้องเดินลอดใต้ซี่โครงเชื่อไหมครับ นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าเวลาซอฮาบะห์เดินลอดใต้ซี่โครงเดินยืดตัวตรงนะ ไม่มีหัวซอฮาบะห์คนไหนชนกับซี่โครงปลาวาฬนี่เลยด้วยกับความที่มันสูงมากและปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ซอฮาบะห์กินอิ่มสุดท้ายรอบรรดามุชริกีนมักกะห์นะครับพี่น้อง ไม่มา ไม่เจอกับกองทัพของมุชริกีนในวันนั้น ซอฮาบะห์ก็ตั้งใจว่าถ้าอย่างนั้นเราอยู่เป็นเดือนแล้วเราต้องกลับ หนึ่งเดือนกว่าๆพี่น้องครับซอฮาบะห์กินปลาวาฬตัวนี้ตัวเดียวโดยที่ปลาตัวนี้เนี่ย เลี้ยงอย่างพอเพียงเลยให้กับบรรดาซอฮาบะห์นะบรรดากองทัพของอิสลามในวันนั้น เมื่อวันจะกลับพี่น้องครับ ซอฮาบะห์ก็ยังมีเนื้อปลาวาฬเหลือนะพี่น้องก็ตัดและเอากลับไปมะดีนะห์ด้วยเมื่อเอากลับไปมะดีนะห์ สิ่งที่ซอฮาบะห์ดีใจที่สุดนั่นคือการได้พบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เจอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดีใจมากเข้าไปกอดท่านนบีเข้าไปพูดคุยท่านนบีและก็ไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องเหตุการณ์ปลาวาฬมหัศจรรย์ตัวนี้ที่อัลลอฮ์ให้กับพวกเรา เมื่อท่านนบีได้ยินพี่น้องครับ นะ ท่านนบีจึงบอกว่าฮุวะริซกุนมันคือริสกีปัจจัยยังชีพนะครับอัครญะฮุลลอฮุละกุมนะครับพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันออกมาจากทะเลให้กับพวกท่าน ดูท่านนบีพูดพี่น้องบอกว่า ปลาวาฬตัวนี้เนี่ยเป็นริสกีที่อัลลอฮ์ให้กับพวกท่าน ฟะฮัลมะอะกุมมินละฮมิฮินบีถามอีกว่าพวกท่านมีเนื้อมันเหลือบ้างไหมมาชาอัลลอฮ์เนื้อปลาวาฬที่พวกท่านกินนี่มีเหลือบ้างไหม เอามาให้พวกเรากินด้วยในความหมายสุดท้ายซอฮาบะห์ที่กลับมาดีใจมากก็เลยเอาเนื้อที่แบกกลับมาเนี่ยนะพี่น้องแบ่งให้บรรดาซอฮาบะห์ในมะดีนะห์และก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับประทานเนื้อปลาวาฬตัวนี้พี่น้อง พี่น้องสุดท้ายนบีกินซอฮาบะห์เห็นนบีกินพี่น้องจึงสบายใจหมดเลยว่าพวกเราไม่ได้กินของฮารอมเรากินของที่ฮาลาลเรากินของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นริสกีปัจจัยยังชีพแก่พวกเรา เรื่องราวตรงนี้ก็จบลงพี่น้องครับ จบลงตรงนี้เนี่ย มันเป็นข้อคิดน้องเนี่ยขา เนี่ยบอกมีเอาหน้าไปแก้ด้วยกัน นะครับมันเป็นข้อคิดที่บอกว่าอย่ากลัวความจนเพราะเรามีอัลลอฮ์ อย่ากลัวกับริสกีปัจจัยยังชีพเพราะเรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าหวังเงินจากมนุษย์อย่าหวังปัจจัยยังชีพจากคนเพราะคนมันให้เราเราไม่ได้ทั้งหมดมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอานะครับพี่น้องมั่นใจยกมือง่ายกว่าสไลด์โทรศัพท์ยกมือบอกกับอัลลอฮ์ ลุ้นไม่มีลุ้นเลยพี่น้องเชื่อมั่นขอในอัลลอฮ์พี่น้องอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้แน่นอนนะครับพี่น้อง เราวันนี้ดีใจที่สุดเหมือนที่ คุณใส่ไม้ใส่ใส่ใหม่นะ อัลฮัมดุลิลละห์ที่เราได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดยอดมาก นะให้มีเอาไอ้นั่นมาแล้วก็ได้ดูนะสุดยอดมากนะครับพี่น้องเราวันนี้ดีใจที่สุด คือการมีอิสลามและได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เราง่ายนะครับพี่น้อง มีปัญหาบอกอัลลอฮ์ มีปัญหาบอกอัลลอฮ์มีปัญหาเรื่องริสกีบอกอัลลอฮ์อยากได้ปัจจัยยังชีพบอกอัลลอฮ์พี่น้องทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ในความง่ายดายนะครับ นะในความง่ายดายแก่บรรดามุมินอุมัตอิสลามทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องนี่ก็ ใช้เวลา ตอนนี้นะครับพี่น้องในการพูดคุยขอมาพี่น้องด้วยอีกครั้งนะครับว่าเรามากันเลทนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตดื่มน้ำอ่ะตอนนี้ใครมีคำถามอะไรจะ เชิญนะครับยังไงผมก็ขอให้กำลังใจนะครับพี่น้องกับผ่านบททดสอบไปได้ฟังเรื่องราวตรงนี้ให้เรามีความเชื่อมั่นอีกว่า นะ นะครับเชื่อมั่นดีว่านะไม่มีใคร ที่จะช่วยเราได้ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุมีอามัน นะครับยิ่งกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่มีใครจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไปนอกไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อนรักยังไงก็ทิ้งพี่น้องนะครับภรรยาสามีรักกันยังไงวันหนึ่งก็ต้องจากแต่วันนี้อัลลอฮ์เนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาขอให้เราบอกพระองค์เองพี่น้องขอบอกแค่บอกอัลลอฮ์เองนะครับไม่มีอะไรที่อัลลอฮ์ช่วยไม่ได้พี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับ